สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เอาผ้ามาซักอยู่ร้านสะดวกซัก Clean Wash นะคะ ไปกันเลยค่ะ โปรโมชั่นหลังสองทุ่มลด ยี่สิบ บาท จันทร์ถึงศุกร์
สองทุ่มถึงหกโมงเช้าและวันพุธทั้งวันค่ะ แล้วก็ตรงนี้มีที่แลกเหรียญด้วยนะคะ แบงค์ยี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็แบงค์ร้อย ร้อยเองเลยค่ะ
ค่ะ ที่นี่ก็มีตู้จำหน่ายสินค้าหยอดเหรียญนะคะ มีน้ำยาปรับผ้านุ่มและน้ำยาซักผ้าให้บริการด้วยค่ะ
พี่เจ้าของร้านนะคะ เห็นว่าเราจะถ่ายป้าย แต่ป้ายมันไม่ชัด เขาก็มาเขียนให้ค่ะ สนับสนุนดีมาก เราก็เอาผ้าเข้าเครื่องนะคะ จุได้เยอะมากเลยค่ะ รับน้ำหนักได้ สิบแปด กิโล ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นที่ใส่น้ำยาซักผ้านะคะ แล้วก็เทลงไปเลย จากนั้นก็เทน้ำยาปรับผ้านุ่มไปฉ่ำๆเลย เอาให้หอมนะคะ
เครื่องนี้ก็จากหกสิบก็จะเหลือสี่สิบบาทนะคะ
หลังสองทุ่ม
มันเป็นโปรของหลังสิเอ้ยหลังสองทุ่มนะคะ
ระหว่างที่เรารอเครื่องซักผ้านะคะ ก็มานั่งดูเพื่อนทำงานค่ะ นั่งปอกส้มให้เพื่อนกิน เจ้าของร้านก็ชวนคุยไปด้วย เขาก็พับผ้าไปด้วยนะคะ เพราะว่ามีคนฝากนะคะ เจ้าของร้านเขาก็ทำให้ฟรีเลยค่ะ บริการร้านของเขาก็จะมีบริการฝากซักนะคะ บริการฟรีถึงหนึ่งทุ่มหยุดทุกวันพุธค่ะ ทางร้านนะคะก็มีเกร็ดความรู้ต่างๆให้ดูนะคะ แล้วก็ยังมีกฎข้อห้ามนะคะว่าห้ามซักอะไรบ้างนะคะ เราก็ต้องทำตามกฎของเขา เครื่องก็ซักผ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาผ้าออกจากเครื่องเพื่อรอไปอบต่อค่ะ ยกผ้าไปที่เครื่องอบนะคะ มีการหันมาขอความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เอาผ้าเข้าเครื่องอบช่วยกันค่ะ เครื่องอบก็จะเป็นราคา สี่สิบ บาทนะคะ เครื่องอบจะไม่ลดราคาเหมือนเครื่องซักนะคะ แล้วก็หยอดไปเลยค่ะ แล้วก็รอเวลาสัก ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เจ้าของร้านพอรู้ว่ามาถ่ายคลิปก็ดูสถานการณ์ตลอดเวลาเลยค่ะ แต่เราก็ขออนุญาตเขาถ่ายแล้วนะคะ เขาก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยค่ะ ยังนะคะ ยังยืนดูอยู่ ยืนพูดว่าโปรโมชั่นร้านมีอะไรบ้าง ต้องทำยังไง อะไรยังไง เขาบอกทุกอย่างเลยค่ะ เครื่องเหลือเวลาสักสิบนาที เราก็ไปเปิดดูได้นะคะ ว่าบางตัวมันแห้งหรือยัง ถ้าแห้งเราก็เอาออกนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรกันนะคะ ชอบดึงออกมาดม ดึงออกมาดม แล้วก็เก็บ ถ้าตัวไหนยังไม่แห้งก็อบต่อนะคะ อย่างเช่นผ้าห่มมันผืนใหญ่เราก็จะอบต่อค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะพับผ้านะคะ พอซักเสร็จเราสามารถเอาผ้ามากางกางกางแล้วก็พับตรงนี้ได้ ดมอีกแล้ว ดมผ้าอีกแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าที่หอไม่มีที่ที่จะตากผ้าผืนใหญ่ๆได้ ตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลย เพราะว่าซักแล้วมันสามารถเอาไปใช้ได้เลยค่ะ ออกจากตู้อบความร้อนก็คือร้อนจี๋เลยนะคะ คือมันสะดวกมาก เราไม่ต้องรอให้มันแห้งเลย ออกจากเครื่องก็ใช้ได้เลย
ค่ะ ตอนนี้เราก็ซักผ้าและอบผ้าเสร็จแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะ